4 เกม 4 เลเวลสำหรับสาย Sim Racing ที่จะฝึกเพื่อนๆจากมือใหม่ไปสู่มืออาชีพได้ ลองฝึกตามสเต็ปนี้ดูนะครับ เลเวลที่ 1 Entry Level เกมที่แนะนำสำหรับเลเวลนี้คือ Gran Turismo 7 เกมนี้เป็นเหมือนประตูบานแรกที่เปิดให้เพื่อนๆเข้าสู่โลก Sim Racing และปูพื้นฐานได้ดีที่สุดนะครับ จุดเด่นคือเข้าถึงง่าย กราฟิกสมจริง ความสมจริงพอให้เรียนรู้ได้นะครับ ถือว่าไม่ตึงมือมากสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งลองฝึก Sim Racing อีกอย่างคือ Gran Turismo มีโหมดฝึกสอนละเอียดมาก ตัวเกมจะพาเพื่อนๆฝึกทีละขั้นตั้งแต่เริ่ม แม้แต่สอบใบขับขี่เพื่อให้ผ่าน license ถ้าไม่ผ่านก็ไม่สามารถแข่งได้ เล่นเกมนี้จบบอกเลยว่าเพื่อนๆจะได้พื้นฐานที่แน่นปักเลยครับ ถ้าเข้าใจตรงนี้แล้วเกมอื่นๆที่ยากขึ้นก็ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเลยครับเพื่อนๆ เลเวลที่ 2 Semi Pro เกมที่แนะนำสำหรับเลเวลนี้คือ Assetto Corsa เกมนี้จะทำให้เพื่อนๆเริ่มสัมผัสโลกที่จริงจังมากขึ้น จุดแข็งที่สุดของมันคือ Community Modding ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อนๆจะสามารถโหลดรถเพิ่ม สนามเพิ่ม หรือแม้กระทั่ง track ระดับตำนานที่ไม่มีในเกมอื่น ก็หาได้จากที่นี่นะครับ Assetto Corsa ยังเปิดโอกาสให้เพื่อนๆฝึกทักษะใหม่ๆ เช่นการ setup รถ ปรับช่วงล่าง ยาง เกียร์ แบบละเอียดเหมือนของจริง ซึ่งเป็นสิ่งที่นักแข่งจริงก็ต้องทำเหมือนกัน ฟิสิกส์ของเกมนี้ยกระดับขึ้นมาอีกขั้น ถ้าเพื่อนๆเข้าโค้งแรงไป หรือเหยียบเบรกหนักเกิน รถก็จะเสียการควบคุมทันที ถือว่าเป็นการฝึกทักษะในระดับใหม่เลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดผ่านไปได้เนี่ยเลเวลต่อไปสนุกขึ้นแน่นอนนะครับ เลเวลที่ 3 Pro Level เกมที่แนะนำสำหรับเลเวลนี้คือ Assetto Corsa Competizione หรือที่เรียกสั้นๆว่า ACC นั่นแหละนะครับ เกมนี้โฟกัสแค่การแข่งขัน GT3 และ GT4 ครับเพื่อนๆ สิ่งที่ทำให้ ACC พิเศษคือสนามทุกสนามถูกเลเซอร์สแกนมาจากของจริง ลิขสิทธิ์แท้จาก GT World รายละเอียดแม้แต่รอยลูกระนาดยังเหมือนเป๊ะ จุดนี้ทำให้ ACC ถูกเลือกใช้ในการฝึกซ้อมของนักแข่ง GT หลายๆ คน อีกเรื่องคือระบบ Dynamic Weather ที่สมจริงมาก ถ้าฝนตกลงมา ระบบการขับจะเปลี่ยนทันที เพื่อนๆต้องปรับวิธีเบรก ปรับวิธีควบคุมรถใหม่หมด มันคือการฝึกสถานการณ์ในสนามแข่งจริง ๆ ว่าจะเอาตัวรอดยังไง มาถึงตรงนี้บอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่เกม แต่มันคือเครื่องมือในการฝึกมอเตอร์สปอร์ตจริง ๆ แล้วนะครับ เลเวลที่ 4 eSport and Professional เกมที่แนะนำสำหรับเลเวลนี้คือ iRacing เกมที่สายโปรและทีมแข่งระดับโลกเลือกใช้ในการฝึกซ้อม จุดเด่นของมันคือความสมจริงทุกด้าน ทั้งรถและสนาม ตัวสนามทุกแห่งถูกเลเซอร์สแกนอย่างละเอียด ฟิสิกส์ใกล้เคียงของจริงที่สุดในบรรดาเกม Sim Racing ทั้งหมด แต่สิ่งที่ทำให้ iRacing แตกต่างคือระบบออนไลน์ที่จริงจังมากๆ เพื่อนๆจะต้องมี Safety Rating และ iRating ที่จะบอกว่าฝีมืออยู่ระดับไหน ทุกครั้งที่ชนหรือขับพลาดคะแนนก็จะลดทันที ระบบนี้ทำให้การแข่งขันใน iRacing ใกล้เคียงของจริงมากที่สุด ไม่มีใครกล้าเล่นมั่วๆนะครับ เพราะทุกคนจริงจังเหมือนลงสนามแข่งจริง เพราะต้องสมัครเกมแบบรายปี เสียเงินซื้อสนามและรถทีละคัน ถ้าไม่ซื้อก็ไม่มีสิทธิ์ไปลงแข่งคลาสนั้นๆ ทำให้ตรงนี้ให้ความรู้สึกไม่ต่างอะไรกับการแข่งรถจริงๆเลยครับ นักแข่งตัวจริงหลายคนก็ใช้ iRacing ในการฝึกซ้อม และบางคนก็เข้าสู่สนามจริงผ่านทางเกมนี้เลยครับเพื่อนๆ 4 เลเวล 4 เกมเพื่อนๆฝึกถึงเลเวลไหนแล้ว ลองมาแชร์กันได้นะครับ